มาแนะนำวิธีการชงผักนาโนยูสมายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบซองนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เกดยูสมายค่ะ วันนี้พี่เกดก็มาแนะนำวิธีการชงผักนาโนยูสมายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบซองนะคะ ลูกค้าเรียกว่า Veggie to go ค่ะ พกพาสะดวกมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ วิธีการชงนะคะ วันนี้พี่เกดจะบอกถึง 3 วิธีง่าย ๆเลยค่ะ วิธีแรกนะคะสำหรับท่านที่มีกระบอก shake อยู่ที่บ้านนะคะ เราก็เตรียมกระบอก shake มานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์นาโนจากยูสมายค่ะ วันนี้พี่เกดเลือกเป็นยูสกินนะคะ ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวพรรณค่ะ นี่นะคะเราก็ฉีกออกมานะคะ แล้วก็ข้างในค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นแบบซองค่ะ วิธีการง่ายๆมากๆเลยนะคะ 1 ซองนะคะ ต่อการชง 1 ครั้งค่ะ ซองสามารถฉีกได้เลยนะคะ ดังนั้นเราสามารถพกพาไปดื่มได้ทุกที่เลยค่ะ พี่เกดก็ฉีกแล้วก็ใส่ลงในกระบอกเช็คนะคะ แล้วเราก็สามารถชงกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ ปริมาณน้ำนะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบเลยค่ะ ตั้งแต่ 250 มิลจนถึง 400 มิลได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปิดฝา แล้วเราก็เช็คค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือยูสกินนะคะสำหรับผิวพรรณค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่มีการเติมแต่งสารหรือว่ารสชาติใดๆค่ะ จะเป็นรสชาติธรรมชาตินะคะ วิธีการที่ 2 นะคะสำหรับท่านที่ไม่มีกระบอกเชคก็สามารถใช้แก้วชงดื่มได้ค่ะ ก็คือแก้วน้ำที่บ้านเรานะคะ เตรียมแก้วน้ำมาค่ะ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์นะคะ ของยูสมายแบบซองนี่ฉีกได้เลยค่ะ 1 ซองต่อการชง 1 ครั้งนะคะ แล้วพี่เกดก็เทใส่แก้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำดื่มผสมนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบความเข้มข้นนะคะ ก็สามารถชงน้ำน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ น้ำเย็นๆยิ่งอร่อยนะคะสำหรับผักนาโนยูสมาย เนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมผักนาโน สามารถละลายน้ำเย็นได้เลยค่ะ เราก็หาช้อนนะคะมาคน เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้เป็นผักนาโนยูสมายสำหรับผิวพรรณนะคะ สีนี้ และวิธีการที่ 3 นะคะ ยิ่งง่ายและสะดวกสำหรับใครที่ออกไปนอกสถานที่นะคะ และต้องการพกผักนาโนยูสมายแบบซองไปทานด้วย เพียงแค่พกไป 1 ซองนะคะ กับน้ำดื่มค่ะ ซึ่งหาที่ไหนก็ได้นะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำเย็น 1 ขวดค่ะ ซึ่งพี่เกดนะคะ ขอดื่มเข้าไปนิดนึงก่อน หลังจากนั้นเราก็ฉีกซองค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงเข้าไปที่ขวดน้ำได้เลย แค่นี้ค่ะ ปิดฝานะคะ อย่าลืมปิดฝากันนะคะ และก็เขย่าได้เลยค่ะ อุ้ย <laughs> อุ้ย ปิดฝาให้สนิทนะคะ ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้พี่เกดก็ได้อาหารผิวที่พกไปดื่มได้ทุกที่แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วิธีการนี้สามารถชงได้กับผักนาโนยูสมายทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นนวัตกรรมแบบผงผักนาโน ฉะนั้นละลายในน้ำเย็นได้ค่ะ แบบนี้ก็สะดวกในการพกพาไปทุกที่เลยนะคะ วันนี้พี่เกดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ